อันนี้สี่เมตรเนี่ยโอ้โห
<laughs>
อะไร
อยากบอกอยู่ตี
บอกอยู่มาแต่เด็กมาแต่เช้าของกินน้ำ
<laughs> มาแต่เช้ากุ้งบินมาแต่เช้า ห่อเขามาด้วยนะกุ้งบิน มานี่กุ้งบินเสียบจักดอกดู กุ้งบินหลอกคิวไม่นิ่งเลยว่ะ เอียงแขนเอียงขาไปทั่วทีบเลย ออกคิวกระทงกระแทกกระดังกระงักไปหมด งัดงัดงัดอันนี้นี่บอกออกคิ้วนิ่มนี่ออกคิ้วนิ่มเอ้า
โอ้ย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 เบา อย่าไปเฮ็ดของเขา
ปาดปากรูเลย โอ้ยกระสันละเน่าเลยล่ะอีพ่อใหญ่เราจะได้เสียบหน่อยนี่เอาหน่อยนั่นก็ลงเก่าละเฮ็ด
แล้ววันเสาร์วันเสาร์
มันบ่เหลือดอกอันนี้
ขีดแค่ได้อย่างเดียว
ดำมา ดำมา
อะไรวะ
เป็นไดล่ะลูกเนี่ย
ลูกนี้ไม่ใช่ค่ายเลย
โอ้ยอยากบอกอยู่ลูกเมื่อกี้นี่อยากบอกอยู่
นะ เออกี่ประจำ
ขนมหวาน
เออแปดหมื่นแปดหมื่นหก
โอ้ยขนมหวา
สอบปลาย
น
โอ้ก็ได้เนาะ
อันนี้มาสอกอยู่ถือปากนั่นเขาโค้งพุ่นอ่ะ
อาทิตย์ละหมื่นนะเคลียร์ได้อะ
สอบปลาย
สิหยอดนิ่มไป
เอาเลาะ
ร้อยแดงปล่อยแดง
รถกระบอกดิอยู่นี่
เอาเลาะเฮา
ร้อยห้าพันปล่อยห้าพันเป็นหมื่นเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช็อตใหม่ก็มี
สอบปลาย
อันเดีย เดีย กันเก
จ่ายิสี่หมื่นยังอยู่สี่หมื่น
น เห็นหน่วยเดียวบัดเนี่ย
สมวัติสี่พันเดือนละสี่พัน
ไป
แทงไปเลยแทงบางฝั่งขวาเลยเอาขาวขึ้นไปหาชิ่งเลยเอาน้ำหนักแค่ขาวขึ้นไปชิ่งบนนั่น
ออนไลน์ ออนไลน์
เออนี่แหละแทงตรงนี้แหละเอาน้ำหนักขาวขึ้นไปชิ่งบน โอ้ยไปเตะลูกนั้นจ้อย
เอาไว้ไหนน้ำหนักไว้ไหนมันไปจอตัวน่ะ
แทงบางบอกให้แทงบาง
โอ้โหตรงแล้ว
ตรงเละว่า
แทงหนาเดะเลย
บ่กล้าแทงดอก
เออ
เอามันตรง
หน้าจุหันปากกาแข็งน่ะ
โอ้ โหโหดเกินลูกดิ
พอ
อ้อไว้ไปกินเด้อ
ลูก ลูกสับจกนะนี่บ้านผมเอิ้นลูกสับจกเมื่อกี้นี่
เราไปดูงาน ย่างไหนแล้วดูงานเรื่อง
สับอีจกพร้อมเด้บ่แม่นอีแปรอีหลังตีนเด้สับจก
เริ่มบอก เริ่มกลัวกูเขาบอกเขาซ้อมแล้วบอกเมื่อกี้กูต้องไล่ทำเลยนะกูกล้ากินเลย
<laughs> โอ้ได้ภาษาอีสานหลายเด้อกับที่สอนนี่จะบอกให้
เฮ็ด
ลูกสับจก
ขาบ่
กูไม่เคยกรีดยางเนาะ
ขาใช่ไหม เอาไหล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 ตามหน่อยเบิ่งนะ
กูบอกให้เขาซ้อมแล้วบอกไปกรีดกูเลยกูอ้วน
ค่าท้ายบ่จักเค็มจักเค็ม
หยอด
ไล่ทำ
ไหลตามหน่อยเบิ่งนะ
เลยฮะเฮ็ดให้คนเบิ่งเลยเห็นดิ
ค่าจอดิ
ท้าย
จอลูกใดอ
ไปกรีดได้ กรีดีได้
ก
โอ้ยอยู่ดี ยุ่มนี่ก็ยังโล่งอยู่ก็ทำใจละ
นี่ดินี่ทั้งหมดเนี่ย
หาหกร้อยเลยกู
นั่นเห็นดิ
ดอกสามเทีย
เสียดกันแล้วเด้ลงจอยไปนี่ ตึก
บ่เอาบ่เอาได้ละเดี๋ยวเป็นกันคือได้ละเดี๋ยว
เกือบ ลูกเสียดกัน
มันเอาที่ยังหมดนะ
หกร้อยกู
เอาละกุ้งบินผมเลยเสียบแล้วบัดนี้เอา เออ อัดมันลงไปไม่ต้องสนอะไร เออ นั่นแหละออกคิวให้มันได้อย่างนั้นแหละออกคิวนะ
ว่าลงแล้วว่าลงแล้ว
ไม่ใช่งัดไปตัวเทียบตัวเดียน
กันดีกันดีไม่ลงก็ตายเหรอวะ
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยกินดำอยู่วะ
เริ่มดีแล้วนั่น
ระวังตาย
คนลาวเขามา คนลาวเขามา
กินดำอยู่มันเพาะ
เอ
วาย
อมันนี้กินดำนะมันนี้ไม่ใหญ่อะมันนี้
หาย หายเลยกู
<laughs>
เร็วกว่านั้นได้ไหม เดี๋ยวแดงมันถอย
รถเงาะคว่ำหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยกินตรงกลางก่อนเป็นอย่างเนาะ
สงสัยรถเงาะคว่ำแล้ว
โอ้ย
แดง
แค่แค่ลูกนี้ก็จะไม่ลงอยู่แล้วแม่จะกินหลุมกลางก่อน
เจ้าของรถขี่เขาลง
คุยเถอะกินแดงลงมันนะ
เจ้าของยางคือ
สงสัยเงาะ คว่ำแล้วรถเงาะมาจากไหนครับ จันทบุรีหรือเปล่า
ว้ายบ่ได้อย่างตัว
ได้ดำคือเก่านั่นละ
ขายอีกสองคัน
บ่ได้
ดำมันเลยก็จะกินก็กินน้อยยากนี่เราไม่ต้องกินดอกน้อยง่ายอ่ะ
เออกินระยะแล้วก็จอ
บอมันไม่ยากดอกลูกเนี้ย
ยาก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 เขียวนั่นนะช็อกชมพูนะ
โอ้ย มันลงแล้วนะ
กินง่ายๆซะ
ที่หน้า
เฮ็ด
ขาวลงไปกินง่ายๆนะ
เฮ
บัง้ไว้บัดนี้
ยไปไหนเขากันไว้ขากู
เออแจ๋วทำได้ดี
ว่า
โอ้โหเหลี่ยมนี้ท่านได้แต่ใดมาเลยพ่อใหญ่
ลากลงไปได้เป็นหยังเรียนเป็นเฮาก็ได้
มาเนี้ยโอ้ยบังจ้อย
เขากันไว้ขากู
รอ
กุ้งบินบ่ได้สับเลยวะ
ไม่ได้เล่นคนเดียวนะมีเพื่อนเห็นป่ะ
เห็นบ่ อันเห็นละเสียบ
เอากันกูอย่างเดียวแหละสอน
อย่าไปงัดอย่าไปงัดปล่อยธรรมชาติไป เยี่ยม
ธรรมชาตินี่บ่ธรรมชาติ
ยังหนาตื้อเลยหนาตื้อเลย
กินออกการไงวะ
กันอย่างเดียวเลยนะกันทำไม
วันนี้กุ้งบินไม่เห็นรูเลยวะ
ไม่เห็นรูเลยอ่ะ
ตายแล้ว
หนาตื้อยังหนาตื้อน้ำหนักแรงอีก
ขากันไว้ให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ่อยแล้ว
จอจอจอ
โอ้ยแทงบ่ถือกว่า
ฮ่าฮ่า
จอจอจอเอ้ยบ่เห็นน้องจะไปเบิ่ง
คิดว่าแสน แสนกว่าอีกแล้ว
บ่เตียดบ่เตียด
แสนเจ็ดแสนสองอยู่แล้ว
ได้ลูกนี้แหละ
บ่เตียดบ่เตียดซึมคอยนวลได้ยัน
ลูกนอกเห็นอยู่
การมาขาย
เห็นบ่เห็นเดี๋ยวก็รู้จ้าเดี๋ยวก็รู้จ้า
คอยนวลได้อยู่นะลงไปเลย ลงไปเลย
หนึ่งสอง
เออบังไว้
อ้าว เฮ็ดไว้กูกาเกียร์ลงเลย
บังไว้แล้วบังไว้แล้ว หารวดที่พ่อใหญ่แกลงรวดมันนี้จะโอ้ยมันอยู่ดีอีก
บังคือเก่าเหรอวะ
ตัวเลยกุ้งบินลูกบนนะ
จอรถต้องแม่นนะ
เฮ็ดอีพ่อใหญ่โอ้โหดอกนี่รีบมากินดำเลยแต่จะแม่นขนาดนั้นเอาแค่ลง
เกิน
เอาแค่ลงก็พอ กินเจาะเจาะกินนอนเฮ้ย
เออคนละสีโอ้ไม่ต้องใช้ขานี้ต้องใช้ตรงนั้น
โอ้ยอะไรลูกนี้รีบเกิน
ขานี้จะไม่ใช้แล้วครับ
ใจเย็นกว่านี้ได้ไหม
เพราะว่าคันนั้น มันเหมือนเดินทางเลย
ไม่ได้ใช้แล้วนะครับขานี้ครับโอ้โหเกือบ้ไป
โอ ยเสร็จทำไปยังไงกันต้องเสร็จแล้วเนาะ
โอ้ คือบังหมด
ได้เขียวอันเดียวจึงปึงกมู โจะ
โอ้ยน้ำหนัก
เออมานี้มานี้อยากบอกอยู่อีพ่อใหญ่
บอกอยู่เรียมมันจะ
บอกอยู่เรียมยังเสีย
เออจากบอก
เจ็ดทอโบะ ทีเดียวถึก
บอกเลยไปจองคนนั้นได้ไหม อยากบอกดิ
เออเอาไปเลยเหลี่ยมขาวหน่อยอีพ่อใหญ่เอาไปเลย กุ้งบินหลีกจากกล้องหน่อย
ขาวลง ขาวลงเรียบร้อยเลย
เออแจ๋ว อันเดียวซ้ำบัดเนี่ย
ซ้ำใส่กล้าเสร็จอยู่บ่
เสร็จเลยเสร็จบางเลยเสร็จบางเลย เสียมวยร่องนี่แหละฮะไม่ต้องไปเสียดอกไม้ตัว โจ๊ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เตะ โอ้ได้ช็อกได้ช็อก จัดไปเลยแค่ลงแค่ลงแค่ลง เยี่ยมทำได้ดีแจ๋ว
โอ้ ลงได้ไงวะ โอ
แค่โดนแค่วางสนุกเลย
้ วางเลย
ใช่เลยจะไปวางเขา
วางเลย ดิวางหมดได้เงิน้ดิ
โอ ยแรงไปนิด ไม่ทำให้ดีคู่ขาเลยให้คู่ขาได้ดีเลย
ได้ดีที่ไหนคู่ขาน่ะ
ให้คู่ขาได้ดีเลยมานี่บัดนี้พ่อใหญ่มานี่นั่นเด้
โอ้มันแหงคนเนาะ
เป็นได้ละแผนการของเขาน่ะ
ได้ใส่เต็มที่บ่นั่น
แผนการของเขาก็ไม่เป็นไรคู่ขาได้ตังค์
ตั้งมองใดล่ะ
คู่ขาได้ตังค์บอกแล้วไง
ไปไปไป
อยากบอกอยู่
ไป
อ่า
ใส่ยังไงมัน
คู่ขาได้ตังค์น่ะ
บอกแล้วไง
อยากบอกอยู่ ที่พ่อใหญ่แหลมแล้วก็เฮ็ดให้คือกัน
ตึงไป ไปจอ
อยากบอกอยู่
เกินไป
มา
อุ้ย
มันไหลวะลูกเนี่ย
เนาะ
ดีแล้วบ่เนี่ยดีแล้วบ่เนี่ย
บอบอเขาเขามันไปอยู่ดีเพราะมานี้เด็กมานี้เอ
ขอโทษครับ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 
อนั่นเด้ออันเด้อเป็นไดล่ะอีพ่อใหญ่เป็นไดล่ะเบิ่งเอาดอกเนี่ย
เอาเรียนมานำตัวมันอยู่
งามงามงามเห็ดงามงามเอาตัวงามลูกเนี่ย
ลมละมาดูครับ
เออแจ๋วเยี่ยมแค่ลงแค่ลง เงินมันอยู่เดียวแค่ลง แจ๋วโอ้โหได้ไหลอีกอุ้ยงามหลายไหลเลยไหลเลย
ไหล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 ลง ไหลเลย
<coughs> ไหลเลยลูกนี้ไหลเลย
ไหลเลยไหลเลย
ไหลเลยยอมเลยยอมให้คืนไปนิดนึงเลยบางบาง
เกม ไหลเลย
บาง
ไหลเลย
มันจะไปจ่อนะเอา
อ้าวไม่ไหลอีกอ่าจอดิอย่างนี้จอดิ รอดิ
เออ
เลยไม่เป็นไรหรอก
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ได้ดิได้ดิ
อ้าว
มาเนี้ยแบบนี้
ใจเย็น
เลยแล้วไม่เป็นไรหรอก
เลยอะไรที่หนองคายเนี่ย
เออเลยก็ต้องได้หลุนหลุมไกลไปนิดนึง ได้หลุนหลุมไกล
หนองคายจะเลยได้ยังไง
มาเนี้ยหูย
โอ้ย ไม่เป็นไร
ไม่ได้
ไม่เป็นไรรอเจ็บทีเดียว
ได้เด้ล่ะนี่พ่อใหญ่ได้เด้นั่นน่ะ
ใช่ใส่
ได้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 
อู้กระลาว
โอ้ ยแทงดูดีบอลงเขาไป
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดช่วยโลกรู้
กระลาวกระลาว
เฮ็ดทั่ว
เล่นเกมหน้าแล้วโอ้ยเสียได้แต่สองโอ้
โอ้ยเฮ็ดช่วยให้โลกรู้
บ่ต้องใส่
เจ็บคืนแทง
อยู่ดีไว้
บ่ต้องใส่บ่
อีก
โอ้โหจึงปื
ต้องใส่ ตุ่มนี้
หนาหลายเนาะ
มันนะคันใส่คิวแล้วเหลียวบ่เห็นเลยนะบ่เห็นแล้วหัวคิว
ใส่เลียดเขา ใส่เลียด
อุ้ยคือมาซัน
เขาบ่ได้โตดอก
กันใส่เนี่ยแล้ว
เออใครเนี่ย ไก่หัวเราะอีกแล้ว
เดี๋ยวไปทอดหัวคิ้วพูดได้เลยดิ
อะไรอ่ะ
มันจะแทงให้มันหนีแหละมันเปิ่นพอดีเกือบไม่โดน
บังเบิด
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเต็มใบเลย
กลัวไม่ได้เอากระจอกหลาย
เต็มใบเต็มใบเอาตัวอย่าไปเสียดลูกอย่างนี้นะเบิ้ลเอาเลยเออ
ไปเลย เอาเลย
แจ๋วลงก็รอไม่รอก็ไป
ไปเดินมาบนมาบนมาเออ
ทำได้ดี
โอ้ดีแล้วบอก
เอ อมานี้แบบนี้พ่อใหญ่ มานี้
ว่าเลยหนาโล
มานี้มานี้ มานี้โอ้โหเข้าจมูกวะ
อย่าไปซี่อย่าไปซี่มีแต่จอ้
โอ ยเข้าจมูก
หนาไม่บางแล้วว่ากูหกสิบ
โอ้หนาอีก
เออใครเนี่ย
โอ้ยหากระจอกเลยว่ะ
เด้ง กุ้งบินทำงาน
ออกหลาย
ทำงานทำงาน ก็พาแทงอยู่เมื่อวานนี้ไม่ใช่บอกเวลาออกคิวนะ
อ้าวอ้าววนมาที่เดิมเวลาเดิมเออ
เวลาออกคิวให้ทำแบบนั้น จะแรงจะเบาก็ที่น้ำหนักเรา
ที่เดิมเวลาเดิม้
โอ ยเสร็จ
เอาพื้นย้อนหลัง
เอาบ่ไงเป็นไรดอก
โอ้ยก็ซื้อขนมกินเมื่อวานแล้ว
ขนมหวาน
ซื้อขนมกินเมื่อวานนี่นะตรงเนี้ย
ขาวแล้วกุ้งบิน กุ้งบินขาวแล้ว ใจเดียว
ปวดจริงมาแต่
โอ้ยเปิดดีเก
จากแดดิ
น
มาจากแดด
เยี่ยมโอ้โหอันนี้กันดีกว่า
เด้งมาเด้งมาเด้งมาเด้งเด้งมา
โอ้โหรวมของเป็นนิดมันโดนบางไหมอย่างนั้นแหละ
ที่มาหาหรอกเมื่อเมื่อ
โดนบางให้ดีแล้วมันโดนนะ
บางแล้ว
มือนี่เมาแล้วมือแล้ว
โอ้ยเกิน
คิวมันดีครับ บอก
<laughs> คิวคิวมันด
ราคาได้ออกโทรทัศน์น้อยเนี่ย
ี
เขาบอกว่าคิวมันดี
หวานดีหวานดีไม่ใช่
เออยัดเข้าไปยัดเข้าไปนี่คือจอนะ
ขนมหวานบ่ ไปเลยไปเลย
ไป เออยัดเข้าไป
ไปเลยเฮ็ดให้โลกรู้เฮ็ดให้โลกรู้
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป
เฮ็ดให้โลกรู้
โอ้
เฮ็ดให้โลกรู้
ย
ใส่เอาตู้แหลม
เป็นไดล่ะเฮ็ดให้โลกรู้ มานี้โอ้ย
มันดับบัวหักไอ้เนาะดับไอ้เนาะ
อีหยั
ย่านขาวเลย
ง
พอลูกบิด
ป้าดแดง
ไม่ย่านขาว
แดงยางเกียงเลยนะไอ้พ่อใหญ่
เป็นไงกุ้ง
โอ้ก็อ่อนเก
โอิ
นอ่อน้อ่อนอ่อนอ่อนหลายอ่อนหลายย่านขาวก็เรียกกันเนาะ
ย
ออกโทรทัศน์เด็ดแบบเด็ดนะ
เซตเซตบางลูกสุดท้ายฝั่งขวา เซตบางลูกสุดท้ายฝั่งขวา
ส่งเด้เพื่อน
บางๆเลย นี่เขา
แล้วกับเรือนะ
อืมเดี๋ยวมันจ่อเห็นไหมนะบอกให้เซตนี้ขาวไม่เอา
เออ
แหลม
นี่น่าเล่นหน่อยเว้ย
โอ้ย ไม่ได้บอกไม่ฟังสักทีเลยแต่กุ้งอ่ะ ตอนนั้นให้เราบอก
น่าเล่นหน่อยเว้ย
กลัวขาวแตกกลัวมันเตะชม น้ำเงินเอ้ยชมพู มันจะไปเตะได้ไงเราแทงบาง
บ่ได้ผิด
โอ้โหลูกนี้ก็จะปินได้งามคักแต่อีพ่อใหญ่
โอ้ย
โหดเกิน
นะ
อยู่ที่ดอนเรียนกันเนี่ย ไม่อยากโชว์อ่ะ
โอ้โหเกินเหลี่ยมขันสุดยอด
ไม่อยากโชว์ว่ะ
หมูแล้วเป็นซอยนะ
ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ซอย บ้าน
อันนี้ก็ไม่อยากโชว์ว่ะอยู่ดีก็จ่อเลยครับ
เฮ้อ พ่อใหญ่ขอเฮ็ดอิหยังวะ
จะเอาลูกไหน
นี่ละนี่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 
เออเฮ็ดเอา
ตะก้งกระบางขยับออกอีกนิดนึง เออ
นี่ก็จ่อดิ
ไม่ต่อแล้ว
เอาบ่ถืออ่ะ
เอาบ่เตือกเลยพ่อใหญ่ บ่เตือกได้แต่ฉันล่ะก็เอิ้นบ่เตือกได้ละมีหลักฐานนะเนี่ยมีหลักฐานซูมเอาแบบซูมมาซูมให้เบิ่งก็ได้
ความอีกเสียหน่อยๆครับ
ดูภาพช้าดิดูภาพช้าดิ
มีมีหลักฐานที่ปราบใจเบิ่งเด้อ
แม่ภูเขาแล้วลุง
ตะก้งทำไมไม่สู้หลุมไกลเมื่อกี้เนี่ย
เข้าอย่างมาเท่าไหร่เขาบอก
มันติด
สองร้อยเลย
กะเอาขึ้นมาตายลูกนี้นะ
อ๋อ
เราก็แทง
ไม่ลง
พี่สองร้อยสี่สิบ
แทงกระจอก เฮ้อ
มักไอ้ลงวะกูยังมัก
มา
อยู่ที่กูเออ
ว้าอยู่ดีเสย
อ่าจออีกคน
เออ
กันเดียวเลยนะไม่เห็นรู
เพราะอีสานมันน่ะ ไม่ใช่แม่ผมนะ
เอออีสานมันอยู่ลุมพินีเลย
สองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวพี่
แล้วคนคนไปเนาะ
แปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบ
อยู่ลุมพินี
อยากกินน้ำมันเลยน้ำเบิด
เนี่ยเสียบสี่
เสียง
เสียสองร้อย
เห็ดเลยไปไงเห็ดเลยเห็ดเลย
เสียสองร้อยหกสิบเนี่ย
เออไม่เป็นไรจัดไปเรื่อยๆ ชมพูเฮียล่ะคันลูกนี่ลงอ่ะ
ขัดบลงเลย
ขันบ่ลงกับชมพูเฮียคือกัน
อันนี้บิ๊กใครนะ บิ๊กเขามาแล้วบ่บิ๊ก
ไปรับอยู่นี่เลย
อยู่บ้านห้วยเลยก็
วันที่สิบแปดคนเลย อ๋อไปพูด
อาจจะเป็นว่าวันบวงสรวงวันที่สิบหกนะ
ไม่รู้ว่าว่าบุกวันที่สิบแปดว่าแปดเนาะ
เอาเกินเอาเกินเอาเกิน
แล้วรถ
เป็นเรือ
อ๋อ ล้ำก็เลย บ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่เนาะ
ง่าย
กันซื่อๆไปเรียนลงหุ่นเดีย
เอามาบ่ฮอดบ่บิ๊ก
เออสามครับสามครับ มันสุดครับ
อ่า
เออลูกสับอีจกอีกแล้วลูกสับจกอีกแล้วน้ำเงินน้ำเงิน
ไปเรือไปเลย
บิ๊ก
น้ำเงินเนี่ยบอกไม่นั่นอีกแล้ว
เอาบ่มามาบ่ฮอด
ไปอะไร
บอกไม่เอาอีกแล้ว
โรงพยาบาลนี่ตัว
ลูกมันง่ายนะ
ติดก็มาแล้ว
อุ้ย
เออใครเนี้ยแกกินแซบดอกดิแกกิน
สนุก
มาแล้ว
แซบ แต่ก็บอกไม่ฟังสักทีทำไมบอกไม่ฟังเลย
ถือว่าล่ะ
มันก็เตะเปลี่ยน
ถือว่าล่ะ
แทงแค่ลงปักไป
เจ้าเนี่ย
ง่ายหลายขนมหวานเอา
กูต่อละ
โบราณโบราณนะเรา
กุ้งไปโน่นเด้อ
บอฮอด
ไปโน่นในกลุ่มเด้อ
มันต้องยับขึ้นอีกอีพะไง
ตัวกรรม
ไอ้เที่ยวลง
แม่
อ่อนถือว่าอ่อนมาก
โบมาแล้วเรา
อันนี้ลูกกันอันนี้
เออ
ไม่กุ้งบินผมเสียบตัวเนี่ย
ผมไปตามไปเลย
เยี่ยมเออรอดไปให้เห็นเหลือง
อยู่ลูกไหน
รอดไปให้เห็นเหลือง
บ่เห็นนะเห็นนะ
ได้ได้
ว่าจะเดี๋ยว
ได้แทงแค่ลงปักมา
ได้ไหน
ดันไปเรื่อยแล้วพ่อสร้างมาน่ะ
เออ กลัวแต่จะบางเกิน
ซื้อบ้านบักไม้ใบเดียวสามร้อยสองร้อยห้าสิบ ตั้งในเน็ตสามใบสองร้อยสี่สิบ
ลูกนี้แทงเบาๆบางๆให้ขาววิ่งไปหาซิ่งก็ได้หรือจะให้วิ่งขึ้นไปหาดำนู่นก็ได้เนี่ยแทงเบาแทงบางๆบางเลยอย่าหนา
จะซื้อหัวมา
ได้ว่าเอ็ดร้อย
เออมันสู้ได้น่ะขาวเกือบแตกได้น่ะสู้น่ะ
แล้วตัวแหลจะซื้อหัวตัวจะหมื่น
มันเหลี่ยมขาวไงตะก้ง
สองตัวสองหมื่นห้า
ใช่สายไฟแดงแดง
ก็จะเลี้ยงวัวสักสองตัว
อ่านี่ล่ะ
โอ้ยจะไป
เอาลงซ้ำหาม
เอ๊ะ
ได้ใช้ไหมล่ะกุ้งได้ใช้ไหมล่ะ
เอ้ย
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าลูกฟลุก
มือเนี่ยพี่
ไม่ได้ตั้งใจเบิ้ลนะครับเมื่อกี้แต่แต่เขาเรียกว่าลูกฟลุก
ลูกนี้กันนะครับ
โอ้ยกันดีเกินปงหูไว้เออ
จอนะอย่างก็ไหลพุ่นบ่เนี่ย โอ้โหไหลอ่อน
จงหูไว้อย่างสั้นละ อีพ่อใหญ่อย่าบังมันบ่เห็นโอ้ยบอกว่าบ่เห
ส้มหล่นค็รับ
น บ่ได้เห็นช็อตไปเลย
บัดสวยอะส้มเลย
จักฟงไปจังใดพุ่นน่ะบักชมพู่พุ่นน่ะไปตกลงหูบัดที่นี่โอ้ยเอียงบัดเนี้ย
น้ำสวยอ่ะ
ส้มหล่นนะครับอุ้ย
น้ำสวยอ่ะ บัดสิสวยสวยง่ายๆ
เอาอยู่ตรงเหรอวะ
ทีไปทีทีไปที
ก็อุตส่าห์ได้มาเป็นร้อยแล้วนะ
เฮ้ย เงินทองของกินกันความสำคัญกันอยู่
เยี่ยม นั่นไงถ้าทำตามบอกก็ได้ดีไง
เข้าร้อยหนึ่งเหลือร้อยหนึ่ง
เห็นเห็น
คู่ขาก็ได้ดีแล้วไงบัดเนี่ย คู่ขาพลาดไปเมื่อกี้เนี่ยชมพูไปตกรู นั่นไง
อันนี้บ่เห็นเด้อแก้เลยอีพอย
เฮ้ยแกแซบแกแซบหลาย
โอ้แซ่ทางไหนบอกเพื่อนนะครับ
แกทางนี้ละ
บอกเพื่อนนะครับว่าแก้ทางไหนครับ
แกทางนี้แล้วทางนี้แล้วถูกต้องแล้วโดนเสมอโดน
ลุยปึ๊ด ลุยปึ๊ด ลุยปึ๊ด
ไม่ฮอดอีกแล้ว
ม้วนไปเลย
แก้สนุกไม่ถึงสองลูกแล้วนะครับไม่ถึงไม่ถึงทั้งสองเลยนะ
อ่อน
ต้องขยับต้องขยับต้อง
ง่าย
แสดงว่าอ่อนมากโดนอีกครับขอโทษครับ
ขยับอีกนะ ต้องขยับอีกครับนิดนึงครับ ไม่ถึงสองลูกแล้ว
ใครมันก็ไม่แน่
โจ๊ะ
โอ้โหกุ้งกุ้งเกือบแล้วกุ้งเกือบแล้วกุ้ง
เอ้ย เออ
ยามจริงๆ
โดนอีกแล้วกุ้งบินเอาไปจ่อไว้อีกแล้ว เออใครเนี่ย
เฮ้ย
นั่นตายเบิด
เอาเบิดแล้วนะใครยังไหน
เราหัวเขาไป ด่างไปเลี้ยง
โอ้ยเกิน
ก่อนให้
โอ้หัวใหญ่เลยเนาะ
เกินนี่พะไงเกิน วางสนุกไว้อีก
เลย ตามไปเลย
โอ้
เข้าครับเข้า
เห็นละได้เสียบแล้วลูกเนี่ย
เข้าเกลือหมา
ได้เสียบละได้เสียบละ
ตามไปอีกแล้วครับ
ไม่เกี่ยว
ต่ออีกแล้วครับ
ซ้ำที่สี่สิบ
โอ้ ตอนนี้กูเลยเฮา
ต่ออีกแล้วครับ
โอ้ โห
เจ็บแล้วร้อยช็อตเลยว่ะ
โดนอีกแล้ว โอ้ยโดนทั้งคู่เลยนักมวยเรา
เจ็บนี้เจ็บ
เจ็บทั้งคู่เลยนะโอ้โห
โดนอีกแล้วครับ
เอาดำไปโยกสั้นนี่บัดเนี่ย โอ้ยเจ็บทั้ง้คู่เลยนักมวยเอาเกมนี้
โอ ก็เฮ็ดงงเงาไปคนดึกสองดอกแปด
เจ็บทั้งคู่เออใครเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกุ้งบิน
โดนอีกแล้วครับวิ่ง
ไหลเลยไหลเลยหลุมมันโดด
แต่ของเขาน้อยค่าใช้จ่าย
หลุมมันโดดหลุมมันโดด
เกือบอีกพอ
บ้านให้ไปอยากให้พ่อไปอยู่ก็เลยไป
ตบมือ
มือยังไงไม่ลงอ่ะ
โอ้โห
เราไม่ได้เก็บไว้นะ ตอนนั้นคำนี้
บ่พอกล่องมาหามเลย
มาเนี่ยเอาไหมมีพญายข่อยขึ้นเนี่ยถือไปสามคนเมื่อกี้เนี่ย
เออเอาเสร็จแล้วก่อนเถอะเสร็จเสร็จ
ไปบ้านไหนผมลง
เสร็จต่ออีกนะครับ
เจ็บออกหนาอยู่ตลอด เอา
ถูกต้องนะครับอุ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บลูกเอามานี่ก่อน เอาไม่เสียบก่อน ขอจึกจึกหน่อย
มันว่ะ
แค่ลุง จึกเยี่ยม
จับพักเกมนี่สิ
นักมวยเราเริ่มตีแล้วใครเนี่ย